แต่เรียตูนแท้ แม่นพ่อเราไปซื้อตุ๊กตาให้ลูกเรา
เห็นไหม ถ่ายรูปให้แล้วนี่
ถ่ายขอถ่ายรูปซื้อๆ
ได้ค่ะ
<laughs>
เบิ้งเบิ้งแม่จะบอกให้ฟัง เรามีแบงค์ร้อย เรามีแบงค์ร้อยแล้วเราบอกว่าอีกมักแบงค์เขาแล้วเราก็เลยขอแลกแบงค์เขา
โอ้
เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วย
ครับ
พ่อถ่ายรูปบ่
กำลังใจจากลูก อืม
มาแล้วพ่อมาเบิ่งอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกันพ่อ
พ่อไปยืนข้างกัน
เราดีใจ
ดีใจไรเรามีแบงค์ร้อยมา
ครับ
สิบแบงค์แต่เราบอกว่าอีกมักแบงค์เขา
มึงนานแล้วครับ น้ำตาไหลแล้วให้แล้ว
เราก็เลยไปเปลี่ยนเอาแบงค์เขา
มีสติกเกอร์บ่
เราป่วยมาเป็นยี่สิบปีแล้วพอคิดว่าขาเราจะหาย
พ่อ พ่อ อย่าเฝ้าไปจ้า
มีแบงค์ร้อยมาแม่อยากได้อันว่าอีกมักแบงค์เขาแม่
นะอยู่น้ำกันก่อนพ่อไปใส่อยู่นี่ก่อน เป็นน้ำกันก่อนพ่อ อะไร สติ๊กเกอร์น้อง
หันหลังหันหลังโทรศัพท์เออ เป็นยี่ติดเลยนี่
ให้ยีหลาติดให้ อ๋อบ้านพ่ออยู่อุดร เออพ่อคนอุดรหน้าตาดีพ่อ
เออเบ้ยเตะเขาโค้ชเขา
อย่าวันตะคนอุดรค่ะคนศรีสะเกษกันหน้าตาดีคือกันค่ะ
<laughs> เออ
มาพ่อมันเล่นน้ำกันสักก่อนนี่พ่ออย่าเป่า
แล้วแค่อะไรเกือบดึงเจ้าของกลับขึ้นมาบ่ได้ <laughs> ให้เลยเมื่อกี้
อย่าให้แม่อย่าให้
ใจเย็นๆนะคะ
ลูกสาวยังตัวน้อยอยู่
เจ้าก็บอกไปกันใช้ มันออกยากเจ้พ่อ
ได้จ้าแม่โทรศัพท์มาได้จ้า
คิดฮอดบ่
แม่บีนะหายไปใส่มา
อุ้ยเบิ่งเฮ็ดน่ะ พี่ร้อนไข่วะน่ะ
เรียบร้อยค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวจะมาเปิดท้ายตรงนี้เลยค่ะอยู่ตรงนี้เลยค่ะคุณแม่นั่งรถแป๊บนึงนะจ๊ะ
มันบ่ได้ อาจารย์อำนวยตัวเบิ่ง
น้องพูดว่า
ไปที่ไหนล่ะเด้อโอ้ยนี่มึงจะขอเบ้า ขอซาขอเรือให้ขอปฏิหารย์ในล่ะเด้อ หมักหลายตั้งแต่ออดิชั่นตัวแม่นะฟังนะ
เอาคือว่าเป็น
แล้วบางตอนนี้นั้นหลานเล่นโทรศัพท์
แต่ยังบ่มีผู้ใดเชียร์มาเราเป็นคนเลยอยู่ไอเบน
เออ
อืม
ฮะ
แม่บอกนึกว่าฝันแม่เราจะได้จับมือใช่วันนี้
เอาเป็นอ่ะ
เออ
ไม่เห็นน้องน้ำตาไหลเลย ไปบ่อ่ะ เห็นอยู่ไหมว่าจ้ะ คนหุ่มประสาทมื้อเช้าเนี่ย ไปตลาดมื้อเช้านี่เพิ่นฮู้จักเบิดตลาด
ป้าไปบางครั้ง เอาอัน
จ้า
น้อย น้อยมาให้
อืม
บ่มีอย่างเสียให้เด้หลายก็เล่นกับบ่มีเนาะ ให้ด้วยใจเนาะ
แล้วปลื้มใจหลายครับ มาจากเยอรมันนะครับ เอาของขวัญเอามาไหลใหม่ของอิง อยู่ๆน้ำตามันก็ไหลออกมานะพี่น้อง
แต่ว่าแม่ไม่ค่อยมีเวลาพักมาอยู่เมืองนอกเนาะเวลามันก็ไม่พักกันนะลูก บางทีมันก็
นี่ทางหาพ่อเอกก็ได้เนี่ย
กีฬาส่วน แม่ไปขึ้นบ้านใหม่น้ำนะครับ
แม่แม่แม่สุพิน ปินบินเลย ว่า แม่สุพินเอ้า ไม่รู้ว่าลูกสาวชอบเปล่าแต่ว่าเห็นฉันชอบเขา
ได้น้ำหอมด้วยเมื่อกี้ปุ้ยเลย <laughs> ได้น้ำหอม
ไม่เห็นพูดแล้วน้ำตามันไหล
รู้สึกจังใดเป็นหยังค่อยน้ำตาไหลเอาเวลา
ปุ้ยเลย
ไม่มันไม่เข้าใจอ่ะเพราะว่าพูดตรงๆนะชอบแม่ฮันนี่อีสานตอนที่เขาจะมีชีวิตอยู่นะชอบชอบเขาชอบชอบฟังเพลงแม่ฮันนี่
ครับ
ก็ชอบไม่รู้เป็นอะไรไปชอบชอบชอบมากบอกไม่ถูก
ชอบมาก
ครับ
ชอบมาก
มาหลายมื้อแล้วป่ะครับเนี่ย
จ้ะ
มาหลายวันแล้วป่ะครับ
เพิ่งมาวันศุกร์อ่าบินมาจากเยอรมัน มาปีที่แล้วก็มา ก็มาก็เจอเขาแป๊บนึงเราบินไปไม่ทันได้ดูจบ วันนี้ก็มาแป๊บนึงจ้าโอเคค่ะลูก
มากันนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันจ้ะแม่
จ้าเจอกันเนาะลูก แล้วแม่จะพยายามพยายามจะไปไปไปดูจุดพลุ
ครับ
ก็อยากพาป๋าป๋าไปจุดพลุน้องหนูก็เห็นว่าวันนี้มาป๋า ก็นั่งอยู่ข้างหน้านั่นแหละ เมื่อกี้จะถ่ายรูปกับเขาหันไปหายแวบเหมือนผีหายได้ตกโต๊ะไป
<laughs>
มากับหลานน่ะพ่ออะไรอุ้งอิงไปไหน
ไปลูกไป
<laughs> ไปลูก
หายแวบเหมือนผีเลย
ครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ไปถ่ายรูปหน้าหน้าหน้าเวทีน่ะมากับหลานกำลังเดินเดินจกจกอ้าวหายไปไหนหรอก หลานเอ้าจริงๆหายก็เลยขอ
<laughs> ตอนตอนตอน check sound ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เมื่อกี้นั่นแหละ
โมโชว์เมื่อกี้น่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อตอนโชว์
ตอนที่เขาตอนที่เขาร้องเพลงจบ
อ๋อ
กำลังจับมือจะอะไรกันหน้าเวทีอ่ะไอ้เราก็กำลังจะซุ่มๆมาจะให้ของขวัญเอ้าหายไปไหไหนแล้ว
ครับ
ก็เลยบอกหลานเอาหายไปไหนแล้วก็เลย <laughs> ตกใจเลยอ่ะทำไมหายตัวได้ขนาดนี้
ครับ ครับ
ก็เลยขออนุญาตเอ่อเอ่ออยู่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาอยู่ข้างตรงนั้นอ่ะขออนุญาตเข้ามาเราก็ไม่อยากเอาแบบว่าถือวิสาเข้ามาโดยที่แบบว่าคนไม่รับรู้เนาะกลัว
ครับ ครับ
ก็เลยขอเขาบอกเข้ามาได้คำแรกก็เลยมุดข้างหลังเข้ามา
ครับ
ไม่รู้มันอะไรจริงๆมันมันชอบลูกชอบ แต่แต่ไม่รู้แหละเหมือนคนอื่นที่คิด
อันนี้ ครั้งแรกใช่ไหมครับที่ได้เจออุ๋งอิ๋ง
สองครั้งแล้ว
เอาครั้งครั้งแรกคือที่ไหน
ครั้ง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 ที่แล้วที่เจอแถวๆนี้ไม่แน่ใจว่าที่ไหนลุงหญิงจำได้อยู่คิดว่าเพราะเคยท้าลูกกับเอ่อป๋าอ่าอะไรนะเขาเรียกอะไรเอ่อมีครั้งหนึ่งเอาตอนนั้นเรามาวัดไหนนะจำได้ไหมลูก ธันวา ใช่วัดไหนนะที่เรามากัน วัดอยู่น้องหง เอาน้องหงอะไรนี่แหละน้องหงปีที่แล้วน้องหงใช่ใช่ใช่มาแป๊บหนึ่งก็กลับนั่นแหละมาครั้งแรกที่เจอลูก
อ๋อ ครับ
แล้วก็ ก็อยากเจออีกนั่นแหละ
ครับ
เพราะว่าไม่รู้เป็นไรมันมีความชอบอ่ะ
รู้สึกรักรู้สึกประทับใจ
ใช่ก็เราไม่มีลูกสาวเนาะพอเราเห็นเขาน่ะเขาน่ารัก
ครับ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่รู้มัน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 รักของมันเองอะบอกไม่ถูก
ครับ
โอ๊ยตายแล้วมันเล่นละครก็ไม่ใช่แล้วเนี่ยแต่มันเป็นของมันเองแบบชอบลูก
ครับ
ไม่รู้รักเขา
ขอบคุณมากครับที่เอ็นดูลูกสาวนะครับ
ชอบเขาที่เขา เช่นกันเนาะ
สาว
คือมัก
คือ เห็นแล้วแล้วอยากสิจับมือ
เห็นตัวจริงไป
ยังค่ะ อยากจะเห็นตัวจริง อยากสิจับมือ อยากสิกอด อยากสิหอมจั่งซี้นะ
อืม
คือรักแรงหลาย คือตั้งแต่
อ้าว คือทันได้เห็นตัวจริงคือรักแล้ว
เห็นไลฟ์สดไลฟ์หยังพวกนี้
เห็นในคลิปว่าติ
จ้ะ
อื
คือแบบอยาก
ม
อยากกอด อยากหอม อยากกอด แบบอยากกอดน้องอุ๋งอิ๋งอีหลีเลย อยากจะเห็นหน้า
อืม เคยเบิ่งหน้าเวทีจักเที่ยไป
บ่ค่ะ อยากสิเห็นมื้อนี้ล่ะครั้งแรกในชีวิตเลยอยากสิพ้อหน้าน้องอุ๋งอิ๋งในชีวิต
ครั้งแรก อืมอืม
ครั้งแรกในชีวิตเลยตอนนี้เลยอะ
อืม
ถ้าตอนแลงพ้อ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากสิให้พ้อ
อืม พ้ออยู่ดอก พ้ออยู่ดอก น้องก็มา จะประมาณ
อยากให้เห็น
ทุ่มหกโมง ทุ่มหนึ่งนี่ล่ะ
อยากให้พ้อ อยาก เออ ถ้าเป็นไปได้ขอให้ได้จับหน้าเวที อยากให้น้องอุ๋งอิ๋ง
อืม อืมแต่ว่าคุณพี่ตามตลอด
ได้คุยนำ จ้า จะติดตามแต่มันบ่ขึ้นแหม มันเป็นอิหยังบุ มันคือบ่ขึ้นบ่รู้คือกันค่ะ
อืม อืม
ก็อยาก จั่งใดอะ ตื้นตันแรงหลายแบบว่า
อืม
ขนคิงก็ลุก ฟังเพลงยามใดขนคิงลุกตลอดเลย
อ๋อ
แบบ เจ้าของก็เคยเป็นนักร้องมาก่อน แต่ว่าหั้น
อ๋อเป็นนักร้องมาก่อน
บ่ บ่ บ่ได้ไอ้ ประมาณ บ่ได้ขนาดนั้นไง
อืม
แต่ว่าอยากจะ
คุณพี่อยู่ปราจีนนี่บ่ครับ บ้านอยู่ใด
บ้านเกิดอีหลีน่ะ คืออยู่จังหวัดน่านค่ะ
อ๋อ เป็นคนเหนือ
แต่ได้ เอ่อ ได้แฟนอยู่สกลน เอ๊ย อยู่ไอ้สระแก้ว
อืม
แล้วก็ ก็ร้องเพลงมาเรื่อยเรื่อย
ก็เลย
แต่ตอนนี้บ่ได้ร้องเพลงค่ะ ก็คืออยู่ไอ้ มาเฮ็ดงานอยู่ไอ้วัฒนไพศาล ได้ยินข่าวว่าน้องอุ๋งอิ๋งสิมา
อืมก็เลยดีใจ
ก็เลยแบบ ดีใจแรง
มาท่าเลย
มาท่า นั่งท่าอยากพ้อหน้า
<chuckles>
อยากอันนี้ว่าไปถามอ้ายแล้วว่าอ้ายว่ามาตอนแลงแม่นบ่คะ
อืม แม่นครับแม่นครับมื้อแลง
อ้อ อยากจะอยู่
มื้อแลงพู้นล่ะ
อยาก อยากเห็นแรงหลาย
อ๋อ
อยากจับมือ อยากแบบ อยากจับมือสัมผัสมือของน้องอุ๋งอิ๋ง แบบมือมันหมานของเพิ่นน่ะนะ
อืม